สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเราสามารถจะ Zoom in Zoom out ด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับ ในการจะซูม ให้เราไปยังจุดที่เราต้องการ จากนั้นให้เราไปใส่ Animation นะครับ ผมจะขอใช้ shortcut นะครับก็คือ Shift A ครับวิธีการก็คือคลิกที่คลิป เลื่อน playhead ไปยังตำแหน่งที่ต้องการใส่นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม A บนคีย์บอร์ดก็จะสร้างแอนิเมชันขึ้นมานะครับ วิธีแรกก็จะเป็นของการใช้ Scale ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราต้องการจะทำแอนิเมชันทำ Zoom in นะครับ เราก็ไปปรับ Scale ขึ้นมาให้มันขยายแบบนี้นะครับ ไปถึงจุดสุดท้าย อันนี้มันเยอะไปหน่อย ไปถึงจุดสุดท้ายนะครับ เราก็ ใส่แอนิเมชันเข้าไปอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็ไป ปรับสเกลตรงนี้ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ป้อน ร้อยลงไปนะครับแบบนี้ การ ซูมเอาท์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ วิธีถัดไป จะเป็นลักษณะของการใช้ Fit to Scale นะครับ ก็คือ เลื่อนไปยังจุดที่ต้องการ จากนั้นก็ Shift A แล้วเราก็ ขยายนะครับ ปรับสเกลแบบนี้นะครับ ปรับสเกล ไปถึงจุดสุดท้ายนะครับ เราก็จะ ใส่แอนิเมชันเข้าไป จากนั้นเราไปคลิกเมาส์ขวาใน Canvas นะครับ แล้วก็เลือก Scale to Fit ครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ เหมือนกับการที่เราใช้ Scale ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ว่าเรามาใช้วิธีการคลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Scale to Fit นะครับ ครับก็จะ กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็คือจะเป็นการ zoom out ออกมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นลักษณะของการใช้ restore restore ก็คือการกลับไปอยู่ณ ตำแหน่งเดิมนะครับ ที่การก็คือ เมื่อเราต้องการจะซูมนะครับ เราไป กด Shift A สร้าง Animation จากนั้นเราก็ไป ปรับ การซูมนะครับ เราอาจจะไปขยับตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ หลังจากที่เรา ขยายมาแล้ว เมื่อต้องการจะให้กลับไปเหมือนเดิมนะครับ เราไปยังจุด ที่เราต้องการจะทำ Zoom out ออกมาจากนั้น นะครับ ไป คลิกที่ Animation ไปคลิกที่ แท็บ Animation จากนั้น คลิกไปที่ Restore แล้วก็ลากมาวางให้ วงกลมๆสีแดงๆเนี่ยไปทับกับ Playhead นะครับ มันก็จะเป็นการ กลับไปยังจุดณ จุดที่ก่อนมี Animation ตัวนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับ พอเวลาที่เรา ซูมไปนะครับ แบบนี้ พอมาถึงจุดนี้นะครับ มันก็จะ กลับไปเหมือนเดิม ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง ถัดไปนะครับ ถัดไป ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ Scale Up และ Scale Down นะครับ เลื่อนไปยังจุดที่ต้องการ จากนั้นนะครับ เรามาที่ Animation แล้วก็มาที่แท็บ Animation เราก็จะใช้ Scale Up นะครับ แบบนี้ลากมาวาง ก็จะเป็นการซูม อันนี้ก็ซูมไม่เยอะนะครับ จากนั้นก็ไปยังจุด สุดท้ายที่เราต้องการจะซูมเอาออกมานะครับ เราก็ เลือก Scale Down มาวาง ให้ วงกลมๆสีขาว ตรงกับ Playhead แบบนี้นะครับ ครับ นี่ก็จะ Zoom in แล้วก็ Zoom out ออกมานะครับ ถัดไป ถัดไปเนี่ยเราจะใช้ลักษณะของการ Copy Property ก็คือเหมือนกับการใช้ Restore นั่นเอง ไปยังจุดเริ่มต้นนะครับ ที่เราจะ Zoom in จากนั้นก็ใส่ Animation เข้าไปแล้วเราก็ไปซูม จากนั้นนะครับเราก็ไปจุดสุดท้าย นะครับที่เราจะ zoom out ออกมา เราก็ใส่ แอนิเมชันลงไป จากนั้นนะครับ ตรงนี้มัน Zoom in ครับเราต้องการให้หลังจากนี้เป็น Zoom out ให้เราไป คัดลอก property มาก็คือมาจุดณก่อนหน้าที่มีการทำ animation นะครับ เลื่อนประเทศมาจากนั้นก็คลิกไปยังคลิปแล้วก็คลิกเมาส์ขวา เลือกไปที่ copy property จากนั้นก็เลื่อนมา ทางด้านขวาของ animation ตัวที่สอง หรือว่าตัวที่เราจะ zoom out ออกมานะครับเราก็คลิกไปที่คลิปแล้วก็คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือก Page Property เวลาที่เราเล่นไปเนี่ยมันก็จะซูม พอมาถึงตรงจุดนี้นะครับมันก็จะซูมเอาออกมา กลับมา เหมือนรูปแบบตรงนี้นะครับมันก็เหมือนกับการที่เราใช้ลักษณะของ Restore นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราไปยังจุด เริ่มต้นที่เราจะซูม นะครับ zoom in ใส่แอนิเมชันลงไปจากนั้นก็ เลื่อน ไปยังจุดสุดท้าย แล้วเราก็ใส่ แอนิเมชันลงไป แบบนี้อันนี้คือเป็นการใส่แอนิเมชันล่วงหน้านะครับ จากนั้นให้เราถอยกลับมายังแอนิเมชันตัวแรกนะครับจากนั้นเราก็ไปซูม เวลาที่เราเล่นซูมไปนะครับ ซูมแบบนี้ พอไปถึงตรงจุดนี้นะครับซึ่งเราไม่ได้ปรับอะไรเลยก็คือแค่สร้างแอนิเมชันขึ้นมาเมื่อถึงตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลย เราแค่ใส่แอนิเมชันลงไปนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของการ ทำ Zoom in Zoom out ด้วยหลายๆวิธีนะครับก็ลอง ศึกษาดูนะครับว่าเราจะถนัดใช้รูปแบบไหนหรือว่าในสถานการณ์แบบไหนควรจะใช้แบบไหนดีนะครับก็ลองฝึกฝนแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ